สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนเนาะสุมองสุบอดพบพ่อ,พอกับแม่น้องหนุ่ยอีกแล้วเส้นเกาสินเคยพี่น้องในสองหน่วยซาเล้าในย่ำขำขำม,มาเนี่ยย่ำแรงนะมาเนี่ยเนาะคนกล่าวใส่รถไทยเป็นทีพ่อใหเนาะคนออกมาหน้าเนื้อพี่น้องรือว่าหน้าทงหนึ่งพี่น้องสิไปเสกกะเมื่ออื่นพระว่าิเสด็จออกไปดำนะพี่น้องพอน้องหนุ่ยขับรถไทยไปแล้วหนแม่น้องหนุ่ยสิไป คนกะลุ่งแต่รถไทยซอยพอน้องหน่อยเนาะไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยว่ะได้จังหมัดเนาะไปเบิ่งกากันเลยกูแหละอยู่หน้ากูแตนี่ป้ายกันบ่พอลักบ่พอกิโลเนาะประมาณแปดเก้าร้อยเมตรนี่แหละจะพอลักนี่แหละพี่น้องไปเบิ่งไปชมน้ำกันเนาะบมีบุ๋มไอุ้ีมหองดูเอาพี่เนาะดําหน้า เบิ่งกันเลยเนาะไปเป็นทางออกไปเนาะพี่น้องมีแต่คุ้มพี่น้องเลยพูเลยดำท่านะเข้าจอดดูดน้ำเอ้าพี่น้องดูหนำตามพายตามยังแต่ว่ามองที่เขาได้ดำชิลล์ายๆเนี่ยนะแต่ว่ามันน้ำพลุกตกไปร่นเขาได้กาดไปร่นในเขากระดำก่อนเนาะพี่น้องแต่ว่าแถวโน้นแถวายังก็ก่อนขี่ไถแหงป้านพี่ชังอะไรพี่น้องเลยขี่ร่นมากกับ กลปันไนเนาะจะน้นก็บหอดหน้านา้ตัวสีเอากาไปเสีนี่ปุคันนี้ก็จะมีกเ,เก็จะากอ,อกมาดำได้นี่ดูดนาำดำหน้าเช่ค่อยถาพ้นเทไรเลยโบโต๊บพล้นๆมีอมกกะจนฉี่ เนาะเพราะว่าแถวนี้แม่น้องหนุ่ยเคยถ่ายไปแล้วเนาะพี่น้องทางหน้าทูนี่เข้มหูไอ้กอสีแดงดำนพี่น้อยแต่งพุนเทียมเอาเอ้ยโหลดพอน้องหนุ่ยได้ทหารหน่อยว่าน้าพูหนึ่งพี่น้องเลยมอนี่ว่าแตเห็นโหลดไทยกายพี่น้องแลนด์โหลดแลนด์คือโหลดโหลดเห็นอ้าวกระปุกเดบดรอพี่น้องเอ้ยหน้าพ่อใหญ่นี่แม่นบดแถวนี่ แถวโน้นแถวนี้นี่แถวพายแต่ผิดเขตพายพีลงไปคู้ขู่อัตุเลยพี่น้องดำเอาแต่แถวหลอมพายพ่อแบบว่าแถวโน่นผัดพ่อได้ปล่อยงัวปล่อยคั้วเรียงงัวเลียงขั้วนะเะราะว่าฮ่าบ่มีหน้าไร่บ่อนแบบแบบบ่มีแบบบ่มีหู้ับ่มียังนะก็เลยดับเอาแต่แถวหลอมแถวโน่นผัดได้เรียงงัวน้ำ ไปด,ดามเบิดเผาบุญมีบอลยงังงูอ่ะเห็ดหน้าทงนี้มากก็ได้จักปีแล้ววะช้สา,สสมา,มาสี่ปีนี่แหละสี่ปีประมาณสี่ปีนี่แหละมาเห็ดแต่ว่าเห็ดเอาแต่แถวบ่อบุญเดเเ็ดเบิร์ดหนามพายร้ายได้พี่น้องเฮ้ยเดือดหน้าเนาะย้ำนำนามพายนี่แหละบุดำขับบุม,มีพายกับบุญดือดหนา บ่ผมีนามข่าแข้งหวหนาแถวหนากับบดแล้วน้ำแทนนี้ค่ะตอนพนต๊ช่วงน่ะผ่ผมีกะนนำก็ไล่หลายสวงหนึ่ง่วงพนตกมาตอนตอนไรกะตับอิฐนำกะเต็มห้หนาผัดมีกะสาพอกะยาวผัดหนำเบิดบ่านนีแต่เนี่ผกประกาะพี่น้องเห็นหน้ากันยากย กับเดรดูดอดจังเดรดัมกันโบดรด,ดูกับโบดรดัมหน้ากับโบมีหน้าตกมากเป็นเดือนจัมแห้งเธอหนึ่งตกมากเป็นเดือนจัมแห้งเธอหนึ่งน่กับบมีหน้าดำเลยนี่คนใหญ่น้องหน่อยเาว่าอวะแถวบ้านไก่กันทางเหมืนอนพิ่นไปสื่นอน้ำมันที่มาใสา่จักนี่แล้วดู กะเขาจะตายเพิ่นว่าขีนก็ไฟใส่ใกล้บ่ได้ดอกว่าซั่นกะมันตายมันตายแดดหั่นแจมโอ้ยๆผู้ใดกะจมน้ําพนบ่ตกถ้าพนป่าเฮิงนี่แม่นบ่ได้กินข้าวพี่น้องกะสิตายเบิดสิมาตกผัดมันก็งอ้ตกกะไม่ เดี๋ยววันมันมันโบงามฮนะพี่น้องมันขาวมันหงอออกไปเบิดขาวขวนโพดมันโบปิตาดำแล้วกับตกะหมายมาตกมา,กา,าให้กะบ่ตายค่ะยุพอได้ดงพอได้กินขา่นาขนะสังกีเปิดก่อนกีไทยขาวเต็มๆชิมาดุดำใส่สีดำมาสิมาออื่นนี่แหละสีดำสีลงมือพี่น้องรอเบิ่งนรอสม้มเนาะตอนเอากะลงมีสมนุนผู้หนึ่งมาซอยตะกี้โอซิโบมีพามาซอย มอนี่มาสวยพี่น้องดูได้พี่น้องเอ้มอนี่นะทั้งดูทั้งขี่ดูอ,อยู่น้ำกัน <c ười> มอวีอาเนี่ยพ่อแล้วเรื่องดูเนี่ยแต่ว่าเป็นคนว่าบบพังคว่ำนะแต่ว่าค่อยค่อยว่าไปว่าเอาบางเถื่อกระพวบแบบว่าวาแบบแ,แบบให้หายใส่มอกะพังคว่ำอยู่ดอกไปเหมือนไปชมน้ำกันเนาะตอนเอากะลงบอน มากะบีเซียงหลดพี่นองเลยบริณหน้าบ่ตั้งดีดีวี่โอ้ยถูเลียนกะตั้งดีดีคับตั้งดีดีมาหักมาจุ่มนะตาเสียเอาลงจมัดเ แต่หัเอาลงไปนะหันที่ยายลุงเ่ะยายใส่จำบริโภคสวัสดีพี่น้องเลยพิหนาเล้วไมเห็พี่นาเลยตานีฮะชิมาเนี่ยกะเราจะดำตอนคนขึ้นหลไทยบร่ได้เห็นเนาะมีแต่ตอนมามาแส่ไม่เห็นตอนอารม่หน้าก็ขึ้นแน่นี่แหละพี่น้อง ก่อนขีไทยแห่งปั้นผีชสางจักหมาดเลยนะเพื่อเพราะแรงห้ามตั้งแบบนั้นแล้วเป็นอะไรเกิดชื่อไปหายพอดีบ่อันนี้ก่าวเรพี่นสะโพกกับพอดีกับพอดีหรือว่าเป็นไม่เห็นพี่ยกน้ำไหลเงินเพิ่อนชื่อเกิดไปหายครูหนึ่งพี่น้องเอ้ เกอบขี้ดอกซื่อแพงขึ้นตั้งดีๆมันหมุนได้กะน่ะอย่ามันครับอย่ามันตั้งเงี้ยาไก่ๆันงชั้นนะกระพาแล้วหากมาจุ่มเลยกระเพาะเงี้ยาไก่กันมะออื่นดำหน้าบอมะอื่นน่ะดูดบ่ดูน้ำดำ แมบอลใหม่พี่เนาะงานไปอีกน้องตลุกเอาลงอีกน้องนี่พี่เนาะแค่มหวยได้น้อนง่ายเติร์บยุ่น้องกัน มองเลิกกระเลิกเขาเลยาต่อพี่น้องโอ้ยอย่าทิมลงแล<า>น่นนะคร,รับเ,เ,เอาลงจนคุ้งหนองมาคนลงมากสิคนณอพี่น้องลงเรี่ยอันนั้นเด้ยอยาทิมลงมาแห้งเด้อกะสิบ,บงามเด้อกาสิฮักเด้อหน้ามหวยดำพี่น้องเลย สองสี่สองสี่หกแปดสิบสอล้สิบสี่สิบห้ายีสิบกี่สิบเจ็ดี่สิบแปดีาาาสาม ข้าเจดแปดจึงอ้าบ่อยลงะาสิบเอ็ดวะข้าแดข้าเ้าสามสิบมสิบเอ็ดคนลงจากลุ้ไทยยังไพี่น้องคนให้เป็นเบิร์ตสา3สี่สสิบสิบสิบเ็พิ่งเสมิบาสิบเจ็ด3 3สามเ สี่สิบเอ็ดเออหิมลลงแน่นนะครับสี่สิบสี่จะน้อยลงลงลืมลืมใช่ปะเออเอามาตั้งแน่นหนึ่งครับสี่สิบแปดอือห้าสิบห้าสิบสี

จะชิแล้วมันคืออยากพูเนาะเจ็ดสิบแล้วเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสี่แล้วอืเจ็ดสิบหกเจรอเจ้าอะไรอืมแช่ลงไปหนูทางหร่เออเจ็ดแปดเจ็ดสิบเก้าในมือนะเจ็ดแปดส กระงไม่ไดีเลกว่าแปดสิบแปดสิเจ็ตาอยากหัวพี่น้องแปนทีเชื่อมาเจ็ดเจ็ดสิบหา <c oughs> กระตกเกาิบเลยเกาิหาแล้วตกเลขพี่น้องเอ้ยสามลอไสิปแปดบรรยากาศยาแรงๆพี่น้องลอยหกิบแล้ลอยป ลอยทะเลเก็ะสองลอยเาหาหมัดเนาะทั้งเถิงเถิงลุ่มถ้าสิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่เนาะก็จงได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องนุ้ยคลิปต่อไปพี่น้องเนี่ยนำหัวไอ้ก็มีอยู่พอกันคลิปต่อไปพี่น้องมืออื่นผูหละจังได้ย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องนุ้ยเห็ุคลิปต่อไปพี่น้องเมื่อยไรอารองเป็นถี่สำเร็จ เททช็ดิีนแล้วพี่น้องพอกันคลิปหน้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ลรัวเลยพี่น้องกดซับตะไข่นำพี่น้อง